คลังไฟฟ้าโรงงานสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ Grounding Box Set ชุดติดตั้งระบบกราวด์ยี่ห้อคัมเวล สะดวกติดตั้งง่ายได้มาตรฐานนะคะ พร้อมใช้งานในกล่องเดียว ในหนึ่ง set นะคะ จะประกอบด้วยอุปกรณ์ ห้า ชิ้นค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นหลอดนอกอค่ะ สองเส้นนะคะ แล้วก็จะมีบ่อทดสอบนะคะ หนึ่งบ่อค่ะ มีหัวรองตอกนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ข้อต่อนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น One Time ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกขนาดสายได้เลยค่ะ ตามที่ลูกค้าใช้งานค่ะ